ผู้ที่ฝึกใหม่นะ พยายาม รู้สึกตัวเนืองๆไป จนได้นิสัยใหม่ นิสัย เครื่องอาศัยของจิตนะ พอเผลอปุ๊บสติดึงกลับมาได้เองอัตโนมัติเนี่ย โดยที่ไม่ต้องพยายามที่จะรู้สึกตัวนะนั่นแปลว่ามันได้นิสัยใหม่ เวลาสติมันทำงานอัตโนมัติเนี่ยมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเร็ว ความเปลี่ยนแปลงของสภาพจิตของเราเนี่ยนะ จิตที่เคยทุกข์เคย ยึดมั่นถือมั่นอารมณ์อะไรอยู่ก็ตามนะมันจะค่อยคลายตัวได้เร็ว นะความทุกข์มันเบาบางลงไป นี่แหละคือปาฏิหาริย์ จะเรียกว่าอะไรก็ได้ศักดิ์สิทธิ์นะถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่นี่ จิตเป็นกุศลอยู่เนืองๆ เพราะฉะนั้นวิบากกรรมในฝ่ายกุศล นะกุศลวิบากทั้งหลายก็จะส่งผลอยู่เนืองๆนะเราจะเห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะปาฏิหาริย์เล็กๆที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะ ความสุขที่มันเกิดขึ้นในใจของเราเนี่ย นะทุกครั้งที่มีสตินะสุขมันก็เกิดขึ้นมา มันเบา มันสบายมันปล่อยวาง หลายคนจะรายงานคล้ายๆกันเวลาปฏิบัติด้วยเนี่ยนะ ก็คือพอมันมีสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นเวลามีปัญหาอะไรกับชีวิตเนี่ย มันแก้ไขปัญหาได้ง่ายนะ แค่ลงมือฝึกตัวเองแค่นั้นแหละใหม่ๆก็อาจจะ ฝืนหน่อย นะเพราะปกติเราก็จะปล่อยจิตให้ไหลไปกับความคิด จมไปกับอารมณ์ทั้งหลายอยู่แล้วนะ แต่พอเราฝึกนะมันจะค่อย ดึงจิตออกมาจากความคิดพวกนั้นนะจากอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น นะกลับมาอยู่กับ รูปกับนามกับกายกับใจตนเองเนี่ย ทีนี้ที่เราฝึกรู้ฝึกดูอย่างนี้ก็ไม่ใช่เพื่อที่จะเป็น แก้ไขจัดการอะไรมันนะธรรมชาติเป็นอยู่อย่างนั้นนะธรรมชาติของกายของใจเนี่ยนะ มันมีกระบวนการทำงานของเขาอยู่ มีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่โดยปกติ ในการที่เราเฝ้าสังเกตดูเฝ้ารู้เฝ้าดูอยู่นี่เนืองๆนี่แหละมันก็จะช่วยให้เข้าใจธรรมชาติได้ง่ายขึ้นนะ พอเข้าใจธรรมชาติก็จะยอมรับได้ง่ายขึ้น พอยอมรับง่ายขึ้นก็ปล่อยวางได้ง่ายขึ้นแค่นั้น แต่สำนวนพระไตรปิฎกก็จะบอกว่า เบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้น นิพพิทาวิราคะวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ มันเห็นของมันเองมันวางมันเอง จิตวางเองไม่ใช่เราวาง นะมันจะก็เห็นอาการของจิตที่มีปัญญา มีตัวญาณะนะหรือญาณเนี่ยมันเกิดขึ้น อย่างเช่นเห็นว่า ความทุกข์ความสุขที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งความสมหวังผิดหวังเป็นเพียงธรรมชาติ อย่างหนึ่ง ถ้าไม่คาดหวังมันก็ไม่มีอะไรต้องผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเห็นธรรมชาติภายในอย่างเงี้ยเกิดขึ้นอยู่เนืองๆ เกิดแล้วก็ดับไป มีแล้วก็หายไป ทั้งกายและใจอย่างเงี้ย พอเห็นบ่อยๆเข้าก็ยอมรับความเป็นจริงต่อไปก็เลิกยึดถือไปเอง เลิกวุ่นวายกับธรรมชาติทั้งหลายไปเอง มันบอกแล้วบอกอีกว่า ไปแยกสมมุติกับวิมุตติสมมุติกับปรมัตถ์เนี่ยออกจากกันให้ได้ จะบอกให้ไปแยกก็ไม่ได้ว่าไปนั่งคิดแยกเอานะ จะแยกก็ต่อเมื่อสติสัมปชัญญะมันทำงาน ต่อเนื่อง เนืองๆเป็นอัตโนมัติของมันอยู่นี่แหละ เห็นหลายคนภาวนามาตั้งนานไม่เคยเห็นเลยมันแยกยังไงนะ บางคนมารายงานแล้วว่าอ๋อเห็นละขันธ์ห้าทำงานยังไง อ๋อพอมีอารมณ์มากระทบจิตเข้าไปรู้เนี่ย นะมันก็ดับไปต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยนะ มันแค่เสี้ยววินาทีนะแวบเดียว นะแล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดเฉพาะตอนเวลาที่นั่งสมาธิหรอกเกิดได้ทุกขณะ นะเป็นอากาลิโกอยู่อย่างนี้นะไม่จำกัดกาล เห็นแค่แวบเดียวนั่นแหละมันไป ขัดเกลาไอ้ตัวสักกายทิฏฐินะความเห็นผิดว่ามีตัวมีตนมีเรามีเขาอย่างนี้ นะมันจะค่อยขัดเกลาไปเรื่อยๆเองโดยอัตโนมัติ สักระยะหนึ่งก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่า อ้างว้างว้าเหว รู้สึกเหมือนคนอกหัก ที่เคยคิดว่ามีตัวตนอยู่เนี่ยเอ๊ะมันทำมันไม่มี ที่คิดว่าเป็นของเรามันเป็นตัวเราเนี่ยมันหายไปไหน จะจิตก็จะเศร้าหมองอยู่สักระยะหนึ่งนะตัววิปัสสนาญาณเขาทำงาน พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเขาจะ ยอมรับของเขาเองอัตโนมัติ จิตเข้าไปรู้อารมณ์แล้วก็ดับไปอารมณ์ที่ถูกจิตรู้กระทบมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปอะไรเงี้ย นะพอไปเห็นอย่างนี้บ่อยๆเข้า นะมันขัดเกลาของมันเอง นะทีนี้พอมันเข้าใจแล้วว่าไม่ได้มีตัวตนอยู่ที่ไหนมันต้องไปพูดถึงเรื่องอื่นอีกแล้ว อย่างเช่นต้องไปมู ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้จะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะอ้อนวอนขอร้อง มันรู้แล้วว่าไปมูเพื่ออะไรในเมื่ออัตตาตัวตนไม่ได้มีอยู่จริง เพื่อให้ตัวตนเป็นอะไรขึ้นมานะหรือการที่จะเศร้าโศกเสียใจความป่วยความ เจ็บความตายอะไรทั้งหลายที่มันจะเกิดขึ้นกับ ชีวิตนี้เนี่ยก็จะค่อยๆเบาลงไป นะเพราะมันรู้แล้วว่าตัวตนที่แท้จริงไม่ได้มีอยู่ นะเป็นเพียงแค่อุปทาน ซึ่งเป็นตัวโลภะเจตสิก ชนิดหนึ่งที่มันทำงานแค่นั้นเอง นะมันไปเข้าไปเห็นอย่างเงี้ย มันดูแล้วมันไม่มีอะไรต้องเป็นอะไรสักอย่าง แม้ว่าจะยังละความยึดถือไม่ได้ ยังละอุปทานไม่ได้นะแต่ว่ามันจะค่อยๆขัดเกลาไปทีละนิดทีละหน่อยเรื่อยๆอย่างเงี้ย บางครั้งอาจจะเผลอไปยึด บางทีมันก็วางมันเองอ่ะพอวางแล้วมันก็ กลับไปยึดถือใหม่มันจะเห็นอาการทำงาน นะของตัวอุปทานการทำงานของสติสัมปชัญญะที่มันเกิดสลับ ไปสลับมาอยู่อย่างนี้ อยู่เนืองๆนะอันนี้เป็นเรื่องปกติ อันนี้การที่จะเข้าไป มีสภาพจิตที่มีสติสัมปชัญญะคอยดูแล ควบคุมอยู่นี่นะก็เกิดจาก สภาพจิตต้องเป็นกุศล ปลอดโปร่งโล่งเบา ปีติเบิกบานปราโมทย์ภายในอะไรเงี้ยนะ ต้องมีสภาพจิตที่เป็นกุศลซะก่อนทีนี้อยู่ๆจะให้ มันเกิดกุศลขึ้นมาได้มันเป็นไปไม่ได้ นะ ก็ต้อง รู้จักการทำบุญอย่างอื่นด้วยนะให้ทานรักษาศีลมาด้วยกันนะ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลแก่คนอื่น มีความเมตตากรุณาอะไรเงี้ยนะ มันทำบุญขั้นเล็กๆก่อน นะขั้นพื้นฐานที่คนทั่วไปเขาทำนี่แหละนะ ฝึกทำไปเรื่อยๆนะ มีโอกาสทำบุญอย่างอื่นทำ มีโอกาสช่วยใครได้ก็ช่วยอย่างนี้ต้น มีโอกาสที่จะสละ ละวางความยึดตัวความเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยฝึกตัวเองแค่นั้นเอง นะไม่ต้องอะไรมากตอนนี้ ทุกวัดเป็นเหมือนกันนะทอดกฐินเสร็จเนี่ยขยะทั่ววัดไปหมดนะ คนมาทำบุญทอดกฐินก็ทิ้งขยะไว้ด้วย นะท่านมีสักแวบหนึ่งว่าโอ้ขยะ ช่วยกันเก็บเงี้ยนะ ปล่อยไว้ก็สกปรกเลอะเทอะ นะ นี่มันสละความเห็นแก่ตัวไปแวบหนึ่งแล้วนะหยิบมันใส่ถังขยะแค่นั้นเอง นะอะไรที่มันดูไม่สะอาดสะอ้านก็ช่วยกันเก็บช่วยกันทำ นะมันสั่งสมกุศลทีละเล็กทีละน้อยอย่างเงี้ยนะ ทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆอย่าคิดว่ากุศลนี้ต้องทำต้องมานั่งสมาธิเท่านั้นจะต้องไป ทำบุญใหญ่ๆเท่านั้นนะ บางทีกลายเป็นว่าการที่เราไปทำบุญใหญ่ๆจะต้องเป็นประธานทอดกฐินประปา ต้องไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารหรือจะต้องไปนั่งสมาธิ นะพระเจ้าบอกว่ามีอานิสงส์สูงสุดอย่างเงี้ยแต่บุญเล็กบุญน้อยไม่ยอมลงมือทำ เลยกลายเป็นว่าทำบุญใหญ่ก็สั่งสม มานะทิฏฐิกับตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปแค่นั้นเอง นะพอมีพื้นฐาน นะพื้นฐานการทำบุญอย่างอื่นเพราะฉะนั้นพระเจ้าคงไม่ตรัสเรื่องของทานศีลภาวนาเป็นชุดเดียวกันมาอย่างนี้นะหรือศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้นะ การทำบุญทุกอย่างมันเกื้อกูลกันทั้งหมดนะก็ต้องฝึกตัวเองเงี้ย ไม่ต้องให้ใครมาชี้บอกนะมันเกิดจิตสำนึก เกิดความใฝ่ดีภายในใจของเราขึ้นมาเองอะไรที่มัน ไม่ถูกไม่ต้องก็พยายามหลีกเลี่ยง ไม่เปิดโอกาสให้กับมันแค่นั้นเอง นะฝึกให้เป็นนิสัยนะ ทีนี้ถ้าเราสัมผัสได้ถึงความสุขอันเกิดขึ้นจากการที่เรามีสติสัมปชัญญะอยู่เนืองๆแล้ว นะเวลาความทุกข์มันโผล่ขึ้นมา จากการที่อกุศลมันครอบงำจิตเราเช่นเวลาเรามีความโกรธเกิดขึ้นจิตมันทุกข์นะ เวลามันอยากได้นู่นอยากได้นี่มันทุรนทุรายข้างในเนี่ยนะ เราจะเห็นแล้วว่านี่มันเกิดภาระของจิตขึ้นมาแล้ว มันทำให้จิตเศร้าหมอง มันไม่อยากเป็นอย่างนั้นมันสละเองสลัดของมันเอง นะนิสรณะนะปฏินิสสัคคะอะไรนะภาษาบาลีว่างั้นนะ มันสละละวางเขาเอง เมื่อสติสัมปชัญญะมันเกิดนะ เราจะเห็นแล้ว ว่าทุกข์มันเป็นอย่างนี้แต่นี้ คนทั่วไปที่เขาไม่ได้ฝึกจิตมันมองไม่เห็นหรอก อย่างเช่นพวกสแกมเมอร์ไปเที่ยวหลอกคนอื่นเข้ามาได้ ได้เงินได้ทองใช้มันสนุกสนานเพลิดเพลิน นะเวลามัน ทำธุรกิจการงานอะไรด้วยความโลภความเห็นแก่ตัวแล้วมันได้มานะมันเอาชนะค้าคานคนอื่นเขาได้มันเอาเปรียบคนอื่นเขาได้โอ้ยมันสนุก มันเพลิดเพลิน มันไม่เห็นด้วยซ้ำไปข้างในเนี่ยมันทุกข์มันเศร้าหมองขนาดไหนนะ มันได้สั่งสมความชั่วร้ายภายในขึ้นมาขนาดไหนมองไม่เห็น นะคิดว่าที่ทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วใครเขาก็เป็นกันอย่างนี้นะเข้าข้างตัวเองไปเรื่อย ให้เข้าข้างตัวเองเห็นไหม นะ เห็นแก่ตัวเนี่ยนะไอ้สำนวนพวกนี้สังเกตดูดิเพราะมันมีตัวมันถึงเห็นแก่ตัว นะมันมีตัวตนมันถึงเข้าข้างตนอย่างนี้นะ มันไม่เห็นเราไอ้ตัวตนไม่เคยมี คนทั้งโลกก็เป็นอยู่อย่างนี้นะ ถ้าไม่ได้ฝึกจิตตัวเองเนี่ยทีนี้พอเราฝึกจิตตัวเองอยู่เนืองๆจะค่อย เห็นไอ้สิ่งที่ไม่เคยเห็นเนี่ยนะ ส่องกระจกดูหน้าตัวเองทุกวันแต่ไม่เคยเห็นตัวเองจริงๆทุกที นะไอ้ตัวตนจริงๆมันอยู่ตรงไหนนะเวลามันปวดมันทรมาน ใครปวดมันเคยถามตัวเองบ้างไหมล่ะ อะไรมันปวดอยู่เนี่ย นะเวลามันทุกข์เนี่ยอะไรมันทุกข์ ถ้ามีเราทุกข์อยู่นี่ก็แปลว่ามันผิดแล้วนะ แต่เห็นจิตที่มันทุกข์เห็นกายที่มันทุกข์นะโอเคนะเห็นตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็น นะแต่ถ้าเห็นว่าเราเนี่ยทุกข์เราปวดเราเป็นโน่นเราเป็นนี่นะแปลว่ามันเห็นผิดทั้งนั้น มันนำเอาปริยัติมา เทียบเคียงกับสภาวะภายในของตัวเอง ฝึกรู้ฝึกดูอยู่เนืองๆเงี้ยนะ ทีนี้มันจะพิสูจน์คำสอนของพระเจ้านะหลักธรรมที่พระเจ้าได้ทรงค้นพบเนี่ยได้เองว่าดับทุกข์ได้ยังไง นะไม่ใช่แค่นับถือเรื่อยเปื่อยมันก็ไม่ต่างกับความงมงาย เหมือนพวกที่เขานับถือผีสางนางไม้อะไร เทพพระเจ้าอะไรทั้งหลายที่เขานับถือกันอยู่นี่นะจะแตกต่างกันตรงไหน ของพุทธศาสนาที่มันต่างคือต่างตรงที่เห็นว่า นะมันไม่มีอะไรที่ต้องไปยึดถือไว้ได้นะเกิดแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงแค่นั้นเองเป็นกฎธรรมชาติอย่างนี้ นะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะมันเข้าไปเห็นอย่างนี้ได้เมื่อไหร่นี่แปลว่าปัญญาภายในมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่นี่ปัญญาอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกับปัญญาที่เรา ประเภทสุตตะไม่ใช่ปัญญาจินตาไม่ใช่ปัญญานะมันต่างกันฟ้า กับเหวนะ ปัญญาที่รู้ไปซะทุกเรื่องนะ เวลาคุยเขาคุยเรื่องอะไรกูคุยกับเขาได้ทุกเรื่องนะ แก้ทุกข์อะไรให้ตัวเองไม่ได้สักอย่างเนี่ยนะ หรือแม้กระทั่งเรื่องธรรมะใครมาถามอะไรกูตอบได้หมดเลยแต่ว่าตัวเองทุกข์ปางตายอยู่แก้อะไรให้ตัวเองก็ไม่ได้นะ ในความรู้ข้างนอกแบบนั้นเป็นความรู้ภายนอกนะ ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาหรอก แต่ถ้าเกิดว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นภายใน รู้เท่าทันแล้วมันปล่อยวางลงไปได้โดยง่ายนะเวลาเราได้ยินคนอื่นเขามาพูดให้ฟังถึงเรื่องความทุกข์ความยากลำบากของชีวิตอะไรก็แล้วแต่ มันจะรู้สึกเป็นปกติ มันรู้สึกมันเข้าใจจริงๆว่าโอ้นี่เขาไม่เข้าใจว่าความทุกข์เหล่านี้เป็นธรรมดา ตราบใดที่มีขันธ์ห้าอยู่ก็มี กรรมผลแห่งกรรม มีกิเลสทำงานเป็นสังสารวัฏภายในอยู่เสี้ยวขณะ นะวินาทีหนึ่งวินาทีหนึ่งอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลามันเข้าใจ แม้จะกล่าวปลอบประโลมใจให้กำลังใจก็พูดไปด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ไปอินไปกับเขานะเขาทุกข์กูก็ทุกข์ไปกับเขาอย่างเงี้ยนะ มันจะทำด้วยจิตที่มันเป็นกลางอยู่ หรือแม้กระทั่งเวลาไปเห็นใครเขาปฏิบัติธรรมไอ้คนนี้ไปปฏิบัติที่โน่นที่นี่ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นกว่าเดิมเลย ดูจะแค่เปลือกนอกอย่างนั้นจะไปรู้ได้ไงเขาดีหรือไม่ดี กิริยาอาการก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละวาสนาสั่งสมมาแบบนั้นแก้อะไรไม่ได้ นะแต่เราไม่เห็นเราว่าไอ้จิตใจภายในของเขาเป็นยังไง เขาสละละวางอะไรยังไงเนี่ยเราไม่มีทางเข้าใจหรอก นะมันดูจากภายนอกก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นฝึกตัวเองเนี่ยดูบ่อยๆรู้บ่อยๆนะมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองเนืองๆนะยิ่งมาบวชอย่างนี้มีเวลาชีวิตตัวเองมาก นะยิ่งเป็นเวลาทองที่เอาไว้เฝ้าสังเกตดูตัวเอง ไม่ใช่มานอนเล่นอยู่เฉยๆมาพักผ่อนนะไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ แม้ว่า พระพี่เลี้ยงท่านอาจจะไม่ว่างที่จะมาลงมาดูแลนะอยู่กุฏิก็นั่งสมาธิสิ ที่วัดต้องเยอะแยะเนี่ยเดินเข้านะเดินจงกรมดูตัวเอง ตอนนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรวัดเงียบๆอยู่ นั่งสมาธิ อยู่ในกุฏิแล้วมันง่วงออกมาจากกุฏินั่นนะ ช่วงนี้อากาศดีนะอากาศไม่ร้อนมากนัก นะเย็นสบายดี จะรู้สึกได้ไปบิณฑบาตนี่เย็นสบายดี หายใจเต็มปอดดี นะ ก็รีบฝึกตัวเอง เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหมดลมหายใจนี่ นะเพราะดูตัวเองเนี้ยเนืองๆนะมีโอกาสทำบุญอะไรทำนะ แค่นั้นเอง ตุลาคมก็จะเป็นคอร์ส End of Life นะ อยู่อย่างมีความหมายไปอย่างมีคุณค่านะเพื่อดูแลผู้ป่วย ระยะสุดท้ายนะหรือแม้กระทั่งเพื่อดูแลใจตัวเองนี่แหละ นะที่31ตุลาถึงวันที่2พฤศจิกายนนะอันนี้ปีหนึ่งจะมีแค่เพียง2ครั้งแค่นั้นเองนะใครสนใจก็ มาฝึกตัวเอง จากผู้มีประสบการณ์ตรงนะ ทั้งดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายด้วยทั้งตัวเองก็ป่วยเป็นมะเร็งอยู่ด้วยนะคุณสุนิตาหอมกลิ่นเนี่ยนะ เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ มาฝึกตัวเอง จะได้ประโยชน์จากการที่เรา เกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะ แต่แค่เที่ยวตะเวนไปทอดกฐินวัดโน้นวัดนี้แล้วก็กลับมานั่งทุกข์อยู่เหมือนเดิมนะไม่มีประโยชน์อะไร นะประโยชน์มันน้อยนะมันทำบุญให้กับตัวเองได้ทุกวินาทีด้วยการฝึกรู้ฝึกดู มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองนี่แหละนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน